โอเค ตอนนี้น้องๆ หลายคนก็กำลังจะสอบเข้ามหาลัยเนาะ แล้วก็แบบกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างมหาลัยกับมัธยมเนาะ เอา <laughs> มัธยมกับมหาลัยดีกว่านะครับ ก็วันนี้อยากจะเป็นคลิปแบบว่าฟังสบายๆแล้วกันนะครับ มาแชร์ว่าหลังจากเข้าขึ้นมหาลัยแล้วเนี่ยมันมีความแตกต่างอะไรกับมัธยมบ้างนะครับ ก็วันนี้จะมาแชร์กันนะครับ ผมจะแบ่งเป็น 3 ด้านนะครับ ก็คือการใช้ชีวิต การเรียน แล้วก็เพื่อนนะครับ จะเห็นได้ว่าหัวข้อเนี่ยมันจะคล้ายๆกับคลิปก่อนนะครับ ซึ่งผมได้แชร์เกี่ยวกับคณะไปเมื่อหลายเดือนก่อนเนาะ แล้วก็อันนี้ก็อยากจะมาแชร์ในโดยรวมแล้วกันนะครับ ที่ไม่ใช่เกี่ยวกับคณะ ICT แล้วกันนะครับ มาเริ่มกันครับ ก็มิติแรกคือด้านการใช้ชีวิตครับ การใช้ชีวิตในมหาลัยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกับมัธยมอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะคนที่เข้ามาอยู่หอ การที่เราก้าวออกมาจากบ้านนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้อยู่หอเนี่ยก็อาจจะมีความไม่ชินนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนเราออกมาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแบบนี้เนี่ยเราต้อง manage หลาย ๆ อย่างนะครับ ทั้งเรื่องเวลา เรื่องทรัพยากร เรื่องตังอะไรพวกนี้นะครับ เราต้องmanage ให้ดีนะครับ แล้วก็ไม่มีใครทำให้เรานะครับสำหรับคนที่มาอยู่หอนะครับ ถ้าเราไม่ซักผ้า ผ้าก็จะไม่ซักให้เรานะครับ นอกจากว่าเราไปจ้างคนซักผ้าอะไรอย่างนี้ ก็แล้วแต่ทุนทรัพย์ของทุกคนนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ต้องซักผ้าเองต้องรีดผ้าเอง พับผ้าเอง ถูบ้าน กวาดบ้านเอง ต้องทำนะครับ เพราะว่าฝุ่นมันจะไม่หายไปเองนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้มันฝุ่นมันเยอะด้วยนะในกรุงเทพสำหรับใครที่เล็งที่ในกรุงเทพไว้นะครับ ก็แนะนำว่าฝึกวินัยตรงนี้ไว้ด้วยก็ดีนะครับ ตอนอยู่บ้านก็ทำอะไรหลาย ๆ อย่างเองบ้าง เผื่อบางคนเนาะ อย่างตอนผมอยู่บ้านเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ช่วยแม่ทำงานบ้านอะไรขนาดนั้น แต่ว่าพอมาอยู่คนเดียวตรงนี้ก็ต้องทำนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ทำก็ไม่มีใครทำให้แล้วนะฮะ ถ้าเปรียบเป็นเกมก็มันจะเป็นเกม Open World มากขึ้นนะครับ หลังจากที่มัธยมเราผ่านโหมด Tutorial ที่แบบว่าสอนเล่นมีกฎมีเกณฑ์อะไรที่แบบว่าชัดเจนมากขึ้นนะครับ พอขึ้นมหาวิทยาลัยมาแล้วเนี่ยกฎเกณฑ์มันก็จะไม่ค่อย strict มากขนาดนั้นแล้วนะครับ มันจะเป็นกฎกว้างๆ กฎมหาลัยก็ยังมีนะครับ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้เยอะขนาดนั้น มันจะไม่ได้แบบเรื่องนี้ทำไม่ได้นะ อย่างตอนมหาลัยอย่างตอนมัธยมก็จะเป็นแบบว่าทรงผมต้องห้ามยาวนะ ต้องเกรียนรองทรงสูง ใส่ชุดนักเรียนมาเรียนทุกครั้ง ใส่ ชุดพิธีการ ใส่เข็มขัดเครื่องแบบอะไรวันนี้ต้อง strict เท่านั้นนะครับ แต่ว่าในชีวิตมหาลัยนะครับกฎพวกนี้ก็จะหายไปตามกาลเวลา เมื่อก่อนอาจจะมีนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะไม่มีแล้วนะครับ บางมหาลัยก็ไม่ต้องใส่ชุดนักศึกษาเข้าไปเรียนก็ได้ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ว่า เราจะ manage มันยังไงนะครับ เรื่องต่อไปที่อยากจะแชร์นะครับก็คือการ manage เวลานะครับ เวลาทุกคนมีเท่ากันนะครับ มีเท่ากันทุกคนเลยนะครับ แล้วก็เวลาครับมันจะเชื่อมกับหลายๆทุกด้านในการใช้ชีวิตเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นต้นทุนที่ทุกคนมีเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะใช้เวลาตรงนี้ให้มันมีประสิทธิภาพมากขนาดไหนนะครับ แล้วก็ถ้าเราเอาเวลาตรงนี้ไปทำในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ชีวิตเราก็จะแบบเป็นไปตามที่เราทำเสมอ นะครับ แล้วก็มันจะไปเชื่อมกับอีก 2 หัวข้อที่เหลือด้วยนะครับ มาต่อกันที่เรื่องการเรียนเลยแล้วกันนะมันจะแตกต่างจาก มัธยมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับเพราะว่าตอนมัธยมเนี่ยที่ผมจำได้นะช่วงเช้ามันจะอัดตารางมันจะแน่นหมดเลยใช่ไหมครับตารางมันจะแน่นแบบช่วงเช้า 8:30 9:00 ถึงเที่ยงเลยมันจะแน่นส่วนใหญ่มันจะแน่นหมดเลยนะแล้วก็มันจะไปว่างช่วงบ่ายแทนนะครับ ถ้ามันมีคาบว่างนะ เช้าเนี่ยจะว่างน้อยมากนะครับมัธยมเนี่ยนอกจากว่าอาจารย์จะไม่ว่างหรือว่าเราจะโดด <laughs> แล้วก็ ตอนมัธยมเนี่ยนะครับที่ผมพูดในเรื่อง time management เนี่ยเพราะว่าเรื่องการเรียนเนี่ยเลยครับตารางเรียนในแต่ละวันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับยกตัวอย่างของผมนะครับวันจันทร์เนี่ย ผมไปเรียนตั้งแต่9 โมงเช้าเอ้ยไม่ใช่สิ 10 โมง 10 โมงครึ่งนะครับแล้วก็เรียนถึงเที่ยง แล้วก็ตอนบ่ายก็เรียนทั้งบ่ายเลยนะครับจะเห็นได้ว่าผมเริ่มเรียนตอน 10 โมงครึ่งนะสังเกตตรงนี้ดีๆนะครับแล้วก็ ตอน อย่างวันศุกร์เนี้ยวันศุกร์ผมเรียน 8 โมงครึ่งถึง 10 โมงครึ่งแล้วก็ระหว่าง 10 โมงครึ่งถึงเที่ยงเนี่ยจะได้พักนิดนึงนะครับแล้วก็ตอนบ่าย บ่ายโมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งก็เรียนทั้งบ่ายเลยนะครับเนี่ยครับมันจะเป็นแบบว่าการ manage เวลามันถึงสำคัญนะครับเพราะว่ามันจะมีช่วงแกประหว่างคาบไปครับซึ่งมันจะไม่เหมือนตอนมัธยมที่แบบว่ามันอาจจะมีเวลาพัก10นาทีระหว่างคาบอะไรบ้างอะไรแบบนี้เพื่อให้เราพักเข้าห้องน้ำอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่ามัธยมมหาลัยเนี่ยนะครับจะ แตกต่างไปเพราะว่าช่วงเวลาแกประหว่างคาบบางคาบมันเยอะมากๆนะครับแล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะเอาเวลาตรงนี้ไปทำอะไรนะครับอาจจะเอาไปทบทวนเนื้อหาที่กำลังจะเรียนในคาบต่อไปก็ได้นะครับอันนี้แนะนำนะครับอันนี้แนะนำมากนะครับสำหรับคนที่ไม่ถนัดที่จะเรียนในคาบต่อไปที่เราจะเรียนอ่ะลองเอาเนื้อหานั้นอ่ะ ถ้าอาจารย์เขาอัปโหลดสไลด์ไปในเว็บหรือว่าไปใน Google Classroom ไปในMicrosoft Teams แล้วนะครับก็ไปโหลดมาแล้วก็เอามานั่งอ่านก็ได้นะครับอันนี้ แนะนำนะครับเพราะว่าการเรียนรู้ไม่ได้จะเป็นอยู่ในห้องเรียนไม่ได้อยู่ในห้องเลคเชอร์อย่างเดียวแล้วนะครับ แนะนำนะครับ มัธยมก็ได้นะมัธยมก็ได้แบบว่า อาจจะไม่ต้อง อาจจะไม่ต้องเป็นช่องว่างระหว่างคาบก็ได้อาจจะเป็น ก่อนที่จะเรียนในวันนั้นๆนะครับคืนนั้นถ้าไม่ได้ทำอะไรก็ไปหาไปโหลดสไลด์มานะครับว่าคาบต่อไปเราจะเรียนอะไรต่อนะครับแล้วก็เอามาหาดูใน YouTube เอามา take แบบว่า research ใน Google หรือว่าถาม ChatGPT ก็ได้นะครับผมทำประจำนะครับผมทำประจำเพิ่งมาทำตอนมหาลัยนี่นะครับเพราะว่า มันการเรียนมันค่อนข้างยากนะครับแล้วก็มันก็ต้องเรียนรู้มาก่อนเพื่อที่จะไปเรียนในห้องให้มันรู้เรื่องนะครับเพราะว่าอาจารย์บางคนก็สอนไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องจัดการนะครับเพราะว่าอาจารย์ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ในมหาลัยนะครับเขาจะไม่ค่อยเคร่งกับการเรียนขนาดนั้นแล้วนะครับใครจะเรียนก็เรียนนะครับใครจะไม่เรียนก็ช่างมันนะครับแล้วแต่ว่า เราจะเรียนหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราโตๆกันแล้วนะครับเราแบบว่าเราต้อง มีความรับผิดชอบในตัวเราเองแล้วกันนะครับพูดประมาณนี้แล้วกันนะฮะ นั่นแหละครับนี่คือเรื่องของการเรียนนะครับที่ผมนำมาแชร์นะแล้วก็ต่อไปคือเรื่องเพื่อนนะครับเรียกว่าเป็น เรื่องที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ เรื่องเพื่อนเนี่ย ตอนมัธยม นะครับมัธยมปลายเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนได้สุดมันที่สุดแล้วนะครับผมบอกเลยว่าแม่งมันมากๆมันที่สุดแม่งมันกว่ามหาลัยอีกในบางคนนะครับเพราะว่า มันเป็นช่วงวัยที่ เรา ใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ครับเราไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับกลับบ้านก็มีข้าวมีพ่อมีแม่นะครับ เราสามารถเล่นอะไรหลายๆอย่างนะครับเรามีเป้าหมายมีความฝันที่อยากจะเข้ามหาลัยนี้เรานั่งอ่านหนังสือกับเพื่อนไปเตะบอลกับเพื่อนใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนเย็นมากลับบ้านหรือบางคนอยู่เรียนประจำอย่างผมเนี่ยใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อน24ชั่วโมงนะครับพอเวลาเราออกมาอยู่อย่างเงี้ย มันก็มีหมู่บวกบ้างนะเพราะว่าเราต้องออกมาอยู่คนเดียวนะครับออกมาอยู่เนี่ยอยู่ในห้องเนี้ยแบบอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยจากที่เราอยู่กับเพื่อนตลอดเวลาเนาะมันก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้างนิดนึงนะครับเพราะว่าเรื่องของเพื่อนเนี่ย ในมหาลัยก็จะไม่เหมือนมัธยมแล้วนะครับเพราะว่า เพื่อนในสมัยมัธยมเนี่ยก็อาจจะมีแบบอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบกลุ่มแบบเกาะกันแน่นมากๆนะครับบางกลุ่มนะครับแบบว่าอยู่กันแบบครอบครัวนะเบียวนิดนึงนะฮะ <laughs> แต่ว่ามันก็คือมันก็แบบอยู่กันคล้ายๆครอบครัวเลยครับแล้วก็ตอน พอขึ้นมหาลัยมาแล้วเนี่ยนะครับ เพื่อนก็จะไม่ค่อยแบบว่าอยู่กับเราตลอดเวลาขนาดนั้นแล้วนะครับ อาจจะมีปฏิสัมพันธ์กันบ้างนะครับบางกลุ่มก็อาจจะเหมือนมัธยมปลายเลยอาจจะแบบว่าคุยกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเล่นด้วยกันเล่นบอลด้วยกันเล่นกีฬาด้วยกันอะไรเงี้ยก็จะเป็นฟีลที่แตกต่างกันนะครับ ก็ทำใจไว้ก่อนเลยว่าเลือกคบเพื่อนดีๆนะครับเพราะว่าขึ้นมหาลัยไปเนี่ยมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเนาะแล้วก็มันเป็นเพื่อนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่สุดเลยนะครับที่จะกำหนดชีวิตมหาลัยแล้วก็กำหนดชีวิตเราต่อจากนี้ไปนะครับเพราะว่าชีวิตมหาลัยเนี่ยครับเป็นอีกก้าวหนึ่งมันคือประตูสู่ความเป็นผู้ใหญ่นะครับแล้วก็เราต้องเลือกคบเพื่อนดีๆนะครับถ้าสมมติเลือกคบเพื่อนไม่ดีเนี่ย ชีวิตมหาลัยเราอาจ จะพังนะครับแล้วก็ถ้าประตูสู่ผู้ใหญ่แม่งพังไปแล้วเนี่ย เราก็จะก้าวขึ้นไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ได้ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพมากเท่าไหร่นะครับดังนั้น เลือกคบเพื่อนดีๆนะครับ ไม่ใช่ว่ากินเหล้าสูบบุหรี่ไม่ดีนะครับสูบบุหรี่แม่งไม่ดีนะฮะสูบบุหรี่ไม่ดีอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับแม่งไม่ดีเลยนะครับกินเหล้าก็ไม่ดีนะครับแต่ว่าก็กินได้ผมก็ยังกินเลยนะครับแต่ว่ามันก็กินในปริมาณที่เหมาะสมนะครับแล้วก็แบบ แค่สังสรรค์ก็พอไม่ใช่แบบว่า กินทุกวันเรียนเสร็จกลับไปกินกินเสร็จกลับไปกินกินเบียร์เทคแอลกอฮอล์มากๆมันจะไม่ดีนะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับ พอเวลาเรา เหนื่อยเครียดอันนี้กินอันนี้โอเคนะครับแต่ว่าไม่ต้องแบบหนักขนาดนั้นไม่ต้องไปแบบว่ากินจนไอ้เหี้ยเมาชิบหายหมดแม่ง <laughs> อันนี้แม่งไม่ใช่ครับมันทรมานตัวเองมากกว่านะครับเพราะว่า พอเวลามันเมาแล้วแม่งทรมานมากอันนี้ประสบการณ์ตรงนะครับก็เลยอยากจะมาแชร์แล้วกัน <laughs> แค่นอกเรื่องอย่างเงี้ยนะครับกลับมาที่เรื่องเพื่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเพื่อนพากันไปกินเหล้าไม่ดีพากันไปสังสรรค์ไม่ดีนะมันก็ต้องมีบ้างมันก็ต้องมีการแบบผ่อนคลายอะไรพวกนี้แต่อย่างที่ผมบอกคือมันต้องมีอยู่ใน limit ที่มันพอดีนะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือพากันเรียนด้วยนะครับผม ถ้าสมมุติเราอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่พากันเรียนเนี่ยเฮ้ย มันแบบว่ามันโอเคนะเวลาแบบใกล้สอบปุ๊บจับกลุ่มกันอ่านหนังสือจับกลุ่มกันติวแชร์สรุปนู่นนี่นั่นแชร์แบบช่วยกันเรียนนะครับแบบว่าลองนึกสภาพนะครับถ้าสมมุติ กลุ่มเพื่อนเราครับพอเข้ามาใช่ไหมครับกลุ่มเพื่อนเราครบเลยแต่พอขึ้นไปปีหนึ่งปุ๊บเพื่อนแม่งหายไปทีละคนทีละคนทีละคนเพราะว่าเรียนไม่ไหวแม่ง drop ไปอะไรเงี้ยแม่ง retire ไปเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราเรียนไม่ไหวครับพอนึกอย่างนั้นแล้วนะครับผมคิดว่ามันเป็นภาพที่น่าเจ็บปวดนะเราเข้ามาด้วยกันนะครับแล้วเรามาเป็นเพื่อนกันแล้วอ่ะเราน่าจะช่วยกันดีกว่าที่จะมาแข่งกันนะครับเพราะว่ามหาลัยมันไม่ใช่สังคมที่เราจะมาต้องแข่งกันนะครับเพราะว่า มันไม่ได้มีการสอบได้ที่1ที่2ที่3เหมือนตอนมัธยมนะครับหลายคนอาจจะแข่งแต่ผมไม่ใช่นะฮะแต่ว่าในมหาลัยเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะครับใหญ่ที่สุดคือเกียรตินิยมนะครับซึ่งมันก็ได้หลายคนได้อีกนะครับซึ่งลองคิดสภาพว่าถ้ากลุ่มพวกเราไม่ได้เกียรตินิยมอันดับ1อันดับ2อันดับ3ทุกคนนะ ไอ้เหี้ยมันโคตรเจ๋ง นะครับลองคิดอย่างนี้ดูนะครับแล้วก็นั่นแหละครับเรื่องของการคบเพื่อนแม่ง impact ต่อชีวิตเรามากๆนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับที่ผมนำมาแชร์นะครับอาจจะติดๆขัดๆไปบ้างขออภัยนะครับแล้วก็ อยากฝากถึงน้องๆนะครับเด็ก68ที่กำลังจะเข้ามหาลัยในปีนี้เนาะแล้วก็เด็ก69เด็ก70แล้วก็เด็กทุกคนทุก Gen นะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ย้อนหลังนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูนะครับแล้วก็อยากจะ อวยพรให้น้องๆนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตมหาลัยแล้วก็ชีวิตในความเป็นผู้ใหญ่ต่อๆไปนะครับแล้วก็สำหรับใครที่กำลังอยู่ในช่วงม.ปลายนะครับม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยแนะนำนะครับอันนี้จากใจเลยเพราะว่าประสบพบเจอมากับตัวเองแล้วก็อยากจะย้อนกลับไปแก้ไขมากนะครับก็คืออยากอยู่กับเพื่อนเยอะๆนะครับแบ่งเวลาอยู่กับเพื่อนเยอะๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติมันผ่านช่วงวัยนั้นมาแล้วนะครับเราไม่สามารถย้อนกลับไปได้แล้วเพราะ หลายคนนะครับอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราแม่งก็เพื่อนกันปะวะไอ้เหี้ยจบม.ปลายไปปุ๊บเราก็ย้อนกลับมาหากันได้แล้วบางคน บางคนอาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าอาจจะเข้าไปอยู่ในมหาลัยเดียวกันทั้งกลุ่มเลยประมาณนี้อาจจะอยู่คนละคณะแต่มันก็นัดเจอกันง่ายหน่อยนะครับ แต่ว่าอย่างกลุ่มผมเนี่ยกลุ่มแม่งใหญ่ด้วยนะครับแล้วมันไปทั่วประเทศเลยบางคนเชียงใหม่มขมก มหิดล ศิลปากร ธรรมศาสตร์อะไรเงี้ยแม่งไปอยู่ทุกที่เลยนะครับยังดีไม่ลงไปมทักษิณด้วยนะแต่ไม่มีนะฮะ <laughs> แต่ก็ แต่ก็มีบางคนนะลงไปทางใต้เหมือนกันนะครับ ก็นั่นแหละครับ คือมันเวลามันรวมกันมันรวมมันยากนะครับ มันก็จะมีช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์อะไรพวกเนี้ย แต่ว่ามันก็ปีละไม่กี่ครั้งเลยครับ มันนัดเจอกันยากนะครับ แล้วก็ นึกภาพออกไหมครับ เวลาเราอยู่กับเพื่อนตอนม.ปลายนะครับ เรามีเรื่องเครียดเรื่องเดียวกันนะครับ ก็คือไอ้เหี้ยเราจะส่งงานอาจารย์คนนี้ทันไหมวะ ไอ้เหี้ยสอบ midterm เนี่ย midterm ข้างหน้าเนี่ย ไอ้เหี้ยเราจะผ่านแม่งไปได้ไหมอ่ะ <laughs> เราจะโอเคไหม เราก็จับกลุ่มติวกัน เราเครียดเรื่องเดียวกัน ไอ้เหี้ยคะแนนมันจะดีเหรอวะ มหาลัยเราจะสอบเนี่ยได้ไหม จับกลุ่มนั่งติว A level นั่งอ่านหนังสือ TGAT TPAT โอ้โหกสพทกัน เรามีจุดหมายเรื่องเดียวกันครับ แต่ว่าพอเราแยกกันแล้วเนี่ย เรื่องเครียดของเราแม่งคนละเรื่องเลยครับ อย่างคนนี้ไอ้เหี้ยนั่นแม่งจีบผู้หญิงแม่งไอ้เหี้ยเราแม่งจะจีบได้วะ อย่างอีกคนนึงก็ชิบหายไม่ชอบอาจารย์คนนี้เลยว่ะเครียดทำไงดีวะ อีกคนนึงก็แบบ อาจจะคัดกีฬาไอ้เชี่ยกูจะคัดผ่านไหมวะอะไรแบบทุกคนมีเส้นทางของตัวเองครับ แล้วก็พอเวลามาจับกลุ่มคุยกันเนี่ยมันจะไม่ได้คุยกันใน topic เดียวกันอีกแล้วนะครับ แล้วก็มันอาจจะเป็นการแชร์ชีวิตของเรามากกว่านะครับ ซึ่ง feel มันก็จะคล้ายๆเดิมเลยครับ แต่มันจะย้อนเอาช่วงเวลาม.ปลายกลับมาไม่ได้แล้ว ซึ่งเป็นเวลาที่แม่งมีความสุขที่สุดแล้วนะครับ ดังนั้นอยู่กับเพื่อนเยอะๆนะครับ แล้วก็ อยากจะให้ manage เวลาดีๆนะครับ ดื่มด่ำบรรยากาศตรงนั้นให้เยอะๆนะครับ ให้มันมีประสิทธิภาพแล้วก็มีคุณภาพ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับ มีสติไว้นะครับในการขึ้นมหาลัย เพราะว่านี่คืออีกหนึ่งตัวแปรในชีวิตของเราที่ค่อนข้างที่จะสำคัญที่สุดนะครับ ใบปริญญาไม่สำคัญก็จริงครับ แต่ประสบการณ์ในมหาลัยนั้นมีค่ามากๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ